สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้อากาศดีนะคะ กะยังมีความหนาวเย็นอยู่นะพี่น้อง ฮู้บ่ว่าอยู่ไส ตี๋มายว่าจะไปซื้อของนะคะ แบงก์ก็เป็นอีหยังบุละ ธนาคารวิบไปก็บ่ เขาก็บ่ได้รับเงินนะคะ เขาก็เลยสิหยุมหัวเอาพี่น้อง บรรยากาศดีๆ จ้ะ เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เกือบแม่นพารถล้มพี่น้อง ยางรถมันรั่วนะคะ ตอนขี่ออกมาก็ยังดีๆ อยู่ ก็บ่รู้ว่าผู้ใด <laughs> มาเจาะยางรถผู้ข้า โอ้ อากาศดีมาก ดีเวอร์เลยแหละค่ะ ดูสิคะ พี่น้อง แล้วก็อันนี้มอเตอร์ไซค์ข้อยนะคะ ยางแปรเปล็ดแต่เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ ยางแบนเลยค่ะ แต่บ่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไงวันนี้ ถิ่มก็บ่ได้แล้ววันนี้ โอ้ย จะกลับไปโฮสิเนี่ย จะกลับยังไง นี่นะคะ ประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่ามันยางรั่วไหม แต่ว่าก็ไม่เห็นรอยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงตี๋มายก็จะอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ดูวิวสวยๆ ค่ะ วิวสวยมากๆ เลย มีแต่แนวขัดแนวข้องพี่น้องเอ้ย ธนาคารก็จักเป็นอีหยังข่อย โอ้ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกที่อื่นนะคะ โอเคนะคะ หลังจากถึงบ้านแล้ว รถมันอะไหล่มันแตกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะไม่ถ่ายคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนี้จะทำเค้กนะคะ เค้กผลไม้พี่น้อง เฮ็ดตามมีตามเกิดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย งามบ่งามก็ซ่าง ทั่วๆ ไป <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็คืออบเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็มาใส่ครีมนะคะ ใส่ครีมเนาะพี่น้อง โอ้ย ครั้งแรก ครั้งแรกในรอบหลายปีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ตี๋มายอัน มันบ่มีเครื่องตีเนาะ ที่จริงมันจะมีเครื่องอันตีสำหรับครีมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตี๋มายเอาเครื่องปั่นเลยค่ะ คนเป็นหยังบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เด้อ พอเราทำเสร็จใช่ไหม เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ตี๋มายก็สิเฮ็ดมันทั่วๆ เด้อ บ่ทั่วก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของดอกค่ะ บ่แซ่บผู้ใดก็แซ่บเจ้าของแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะให้ดูหน้าตานะคะ โอเคเนาะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราเอาครีมใส่ตรงเค้กแล้ว เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักประนิดนึงนะคะ ทุกคน ตี๋มายก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ ถ้าผิดพลาดยังไงตี๋มายก็ขอโทษด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นผลไม้เด้อพี่น้อง ผลไม้แล้วแต่เฮาสิมักเด้อ ตี๋มายว่ากีวีกับเค้กมันเข้ากัน เพราะว่ากีวีมันจะออกเปรี้ยว เค้กมันจะหวานแม่นบ่ เข้ากันแฮงพี่น้อง ถามว่าใส่ผลไม้อย่างอื่นได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แล้วแต่ชื่นชอบนะ อันนี้กีวี อันนี้ก็บลูเบอร์รี่นะ คันบ่ผิด อันนี้ก็สตรอเบอรี่ ที่จริงตี๋มายก็สิเอามาหลายอย่างอยู่พี่น้อง ก็เลยมันมักนะคะ ที่มักสุดก็นี่ละ สามอย่างนี่แหละพี่น้อง ถามว่าแอปเปิลใส่ได้บ่ องุ่นใส่ได้บ่ ใส่ได้เบิดจ้ะ กล้วยก็ใส่ได้ คันหมู่เจ้ามักเนาะค่ะเนาะ เออ นะคะ อันนี้ตี๋มายก็สิเอาไปใส่น้ำมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวเราก็จะมาดูคลิปตอนเสร็จเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงคะทุกคน ยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่า ผลไม้ เค้กผลไม้นี่น่ากินไหมคะ ครั้งแรกนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ตกแต่งแบบ เราแล้วแต่เฮามักได้จ้ะ แล้วเฮามักแบบว่า มักผลไม้หลาย มักผลไม้น้อย หรือเฮามักผลไม้แบบใด เฮาใส่เลยจ้ะพี่น้อง ตามความชอบเฮาเลยนะคะ เลิศบ่พี่น้อง เลิศบ่จ้ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ ใครอยากมาก็มานะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกให้ดูกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ ตี๋มายก็เฮ็ดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนะคะ ผลไม้ เค้กผลไม้นะคะ เค้กผลไม้ทำเสร็จแล้วก็กินข้าวพี่น้อง แล้วก็สิออกไปย่างนะคะ ป๊าดเบิ่ง มันว่าลูกใหญ่แท้พี่น้อง พระอาทิตย์แหมมันลูกใหญ่แท้ ใหญ่กระดอกกระแด่แท้ไปค่ะ ใหญ่แฮง ไปเดินไปเล่นจักหน่อยนะคะ เจ้าของบ้านบ่อยู่ค่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบอกแล้วนะคะ ฉันจะไม่อยู่อาทิตย์นี้ อาจจะอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยนะคะ โอ้ยพี่น้อง ตี๋มายฮู้แล้วว่าเป็นหยังรถมันคือหัวไอ้ตรงที่เขาเอิ้นอะไรนะ ตรงที่สูบลมน่ะแหมพี่น้อง มันหัก เออ ลมก็เลยออก โอ้ เบิ่งพระอาทิตย์ดวงนี้ดูมันใหญ่แท้ ป๊าด พุ้นน่ะ มันดวงใหญ่ ผู้ใดไปหั่น ผู้ใดไปอันนั้น เอามอเตอร์ไซค์กลับคืนมาว่าติ พ่อบอกตี๋น้อยค่ะ ก็กวนเขาคือเก่าพี่น้อง โอ้ นี่แหละพี่น้อง เลิกกันไป มันก็เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นต้องมาซังมา อันใดที่มันผ่าน อดีตที่มันผ่านมา เฮากลับไปแก้ไขบ่ได้ เขาก็กลับไปแก้ไขบ่ได้ ฉะนั้นให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นหมู่กัน ถึงบ่เป็นหมู่ก็เป็นคนฮู้จักกันก็ได้พี่น้องนะคะ มันเว้าบ่ม่วนกับเฮาก็ซ่าง ซ่างมันนะคะ เฮาอย่าเอามาเก็บมาใส่ใจ เฮาเฮ็ดหน้าที่ให้มันดีที่สุด หน้าที่คือหยังติ พ่อแม่ สำหรับข้อยนี่ สำหรับข้อยนะ มันไม่ใช่หน้าที่ แต่มันเป็นความรักที่เราต้องดูแลลูกเรานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิบอกให้เด้อ สิบอกให้นะคะ จะเป็นฝั่งพ่อก็ดี จะเป็นฝั่งแม่ก็ดีนะคะ อย่าสอนลูกให้ซังฝ่ายแม่หรือฝ่ายพ่อ อย่าสอนลูกแบบนั้น แล้วก็อย่ากีดกัน อย่ากีดกันบ่ให้ลูกไปหาพ่อ หรืออย่ากีดกันบ่ให้ลูกไปหาแม่นะคะ มันบ่ดีเด้ค่ะ สอนลูกนะ ต้องสอนลูกให้เป็นคนดี คิดว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่พอ คิดว่าเจ้าของเป็นคนดี ต้องสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ ข่อยนี่สอนลูกข่อย ข่อยสอนลูกข่อยเด้ ผู้ใดจะซังข่อย หรือบ่เว้ากับข่อย อันนั้นมันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เด้พี่น้อง มันบ่แม่นปัญหาของเด็กน้อย เฮาบ่จำเป็นต้องไปสอนลูกเฮาแบบว่า เฮ้ย ต้องซังจั่งซั้น บ่แม่นเด้ค่ะ ต้องสอนให้เขาเป็นคนดีนะคะ เห็นผู้ใหญ่น่ะให้ยกมือไหว้เลย สอน ตี๋มายสอนเด้อค่ะ เออ พูดก็ตี๋มายบ่ฮู้นะ ใครจะเกลียดข้อยนะคะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่เด็กมันไม่เกี่ยวอะ เอาง่ายๆ เด็กมันไม่อันนั้นน่ะ ใช่ไหม มันบ่รู้นะ แต่ที่ข้อยเห็นนะ ข้อยไปเบิ่งข่าวมาดอกพี่น้อง กะข่าวอันของอันผู้ใหญ่บ้านข้อยนั่นล่ะนะคะ การสอนลูกให้เกลียดพ่อ แล้วก็กีดกันไม่ให้เจอนี่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ แล้วคุณไปเขียนลงโพสต์อย่างนั้นไม่ได้ เขาแจ้งตำรวจได้นะจ๊ะ เออ เขาฟ้องได้นะจ๊ะ อย่าไปทำ ข่อยละบ่เคยสอนลูกข่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ยังไงน่ะ ลูกก็ต้องการพ่อ ลูกก็ต้องการแม่ เขาก็ไม่ต้องการที่จะแบบว่า อยากจะเจอใครคนใดคนหนึ่ง หรืออยากจะอยู่กับใครคนหนึ่งไม่ได้ เขาต้องมีทั้งพ่อและแม่นะคะ จำไว้ เออ อย่าไปกีดกันเขา ห้าม ห้าม ห้ามเด็ดขาดนะคะ สอนลูกก็ต้องสอนลูกให้เป็นคนดี เออ ไผจะฮัก ไผจะซัง มันก็ปัญหาของผู้ใหญ่นะคะ มันไม่ใช่ปัญหาของเด็ก ฉะนั้นเราอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีน่ะ ไปป้อนใส่หัวเด็กน้อย มันบ่ดีนะคะ เพราะว่าเขาเติบโตมาให้เขาเป็นคนดีนะคะ สิ่งแวดล้อมเขาเนี่ยให้มันดี ถึงข่อยจะบ่ได้ร่ำบ่ได้รวย หรือหาเช้ากินค่ำ แต่ข่อยก็เลี้ยงลูกข่อยให้เป็นคนดีได้ผู้หนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง อีหลีนะคะ ป๊าด ดวงอาทิตย์แหมพี่น้อง มาดวงใหญ่กระดอกกระเดือแท้พุ้นน่ะนะคะ พุ้นน่ะ เราถึงบอกว่าเด็กอะ เราสอนยังไงเขาก็จะซึมซับไปแบบนั้น สอนเขาเป็นคนดีเขาก็เป็นคนดีนะคะ สอนเขาแบบเห็นแก่ตัวเขาก็เป็นคนเห็นแก่ตัว บูลลี่คน ใหญ่ขึ้นมาเขาสิบ่ฮู้จักคำว่าอันนั้นเด้พี่น้อง ต้องสอนเขา ให้สอนเขาดีที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้นะคะ เออ อากาศดีนะคะ แต่หนาวนะคะ หนาว อันนี้กี่โมงแล้ว นี่ก็จะประมาณ 5 โมงกว่าๆ เกือบ 6 โมงแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกกะ มื้อนี้ก็สบายๆ นะคะ กะสิพยายามลงคลิปไลฟ์สดนะคะ <laughs> ลงคลิปไลฟ์สด แต่วันนี้ มื้อนี้ว่าสิไลฟ์สดเด้พี่น้อง อ้าว วันนี้ว่าสิไลฟ์สดเด้ <laughs> บ่แล้วเนาะพี่น้อง บ่ไลฟ์แล้วแหละ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตี๋มายสิถ่ายรูปลงติ๊กต็อก อย่าลืมไปติดตามติ๊กต็อกให้เด้อจ้ะ ติ๊กต็อกชื่ออะไรนะคะ ชื่อหยังวะ โอ้ย เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งก่อนนะ ข้อยลืมพี่น้อง ลืมชื่อเจ้าของ โอเคนะคะ จังใดก็ตี๋มายก็ขอให้เอฟซีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทอง ใช้บ่ขาดมือเด้อพี่น้อง บ่เจ็บบ่จน หยิบจับหยังกลายเป็นเงินเป็นทองนะคะ ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนเมตตา แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำจุนเด้อพี่น้อง ดูโซเชียลดูยังไงให้มีสติ ต้องมีสติแยกแยะให้เป็นนะคะ เราอย่าไปไอ้นั่น ดูได้ เราชอบใคร เราก็ไปสนับสนุนคนคนนั้นนะคะ หรือซัพพอร์ตคนนั้น แต่ถ้าเราไม่ชอบคนใดคนหนึ่ง อย่าไปบูลลี่เขา อย่าไปคอมเมนต์ที่ไม่ดี เราก็เลื่อนผ่าน คือตี๋มายนี่ บ่มักเฮาก็บ่เบิ่งนะคะ มักเฮาก็เบิ่งไปนะคะ ดราม่าเราไม่สนใจ เราสนใจแค่ผลงานเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ ป๊าด เจ้าเบิ่งดูดวงอาทิตย์ มาใหญ่คักแท้พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ